สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slow Life Rider วันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Kawasaki Demo Day นะครับ กิจกรรมทดสอบขับขี่รถจักรยานยนต์ Kawasaki แบบ On-Road ณ บริษัท Kawasaki มอเตอร์ เอ็นเตอร์ไพรส์ ประเทศไทยจำกัด ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับ วันที่เรามาทดสอบก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรามาถึงที่งานกันเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเราก็วางของของเราให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนทดสอบขับขี่รถจักรยานยนต์ Kawasaki กันครับ สำหรับรุ่นรถที่มีให้ทดสอบในวันนี้ก็จะมีโมเดล Ninja นะครับ จะมี Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Ninja สี่ร้อย Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ แล้วก็ Ninja e-1 นะครับ ส่วนโมเดล Z ก็จะมี Z เก้าร้อย นะครับ โมเดลคลาสสิกก็จะมี Eliminator ดับเบิลยู แปดร้อย Street Meguro K สาม ดับเบิลยู สองสามศูนย์ Meguro S วัน Adventure Touring ก็จะมี Versys หกห้าศูนย์ แล้วก็ KLR หกห้าศูนย์ นะครับ ส่วน KLX ก็จะมี KLX สองสามศูนย์ KLX สองสามศูนย์ SE แล้วก็ KLX สองสามศูนย์ SM ครับ ลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะมีบัตรรับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาทดสอบการขับขี่รถของพวกเราแล้วครับ คันแรกที่ผมจะลองในวันนี้ก็จะเป็น KLR หกห้าศูนย์ ครับ ส่วนคันแรกของพี่มิวในวันนี้ก็จะเป็น Eliminator สี่ร้อย นะครับ ของพี่มิวก็ถือว่ามาเทียบ feeling กับ Rebel สามร้อย ที่พี่มิวใช้งานอยู่นะครับ ส่วนตัวผมคันแรกผมว่าจะลอง Versys หกห้าศูนย์ เทียบกับ Versys รุ่นเก่าที่ผมใช้งานอยู่นะครับ แต่ว่ามีลูกค้าท่านอื่นจองขี่ Versys ไปแล้วนะครับ ผมเลยลองขี่ KLR หกห้าศูนย์ แทนนะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากลองเหมือนกันนะครับ
ได้นะ ไปไปก่อนนะ
โอเคครับ ไม่มีใครกล้าออกตามมาเชลผมก็ออกเป็นคันแรกเลยนะครับ กับการทดสอบรถ KLR หกห้าศูนย์ ในวันนี้ครับ สำหรับสเปครถเจ้า KLR หกห้าศูนย์ นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วแบบ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ กระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ หนึ่งร้อยคูณแปดสิบสาม มิลลิเมตร ความจุกระบอกสูบ หกร้อยห้าสิบสอง ซีซี แรงบิดสูงสุด ห้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที อัตราส่วนกำลังอัด เก้าจุดแปด ต่อ หนึ่ง คลัตช์มือ ห้า สปีด ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ โช้คหน้า telescopic ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ระยะยุบ สองร้อย มิลลิเมตร โช้คอัพหลังสามารถปรับ preload และ rebound ได้ ระยะยุบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าเดี่ยวขนาด สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรก สอง pot ดิสเบรกหลังเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรก สอง pot ครับ ยางหน้าขนาด เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ยางหลังขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ความสูงเบาะ แปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร Ground clearance อยู่ที่ สองร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ และน้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ มาพร้อมกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด ยี่สิบสาม ลิตรครับ feeling แรกที่สัมผัสได้บอกเลยนะครับว่ารถมีแรงดึงที่ดีมากครับสำหรับรถสูบเดียวขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี แบบนี้ การกระโดดลงคอสะพานแบบนี้ก็สบายมากเลยครับ รถยังนิ่งๆครับ เพราะว่าระยะยุบตัวค่อนข้างเยอะนะครับ สไตล์รถวิบาก
สี่ร้อยสี่ร้อยสูบสี่ร้อยตัวเดียวเป็นนินจา เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหาลองเวอร์ซิตตัวใหม่ดู จะได้เทียบให้ลองตัวสูบเดียว
มาถึงจุดที่ต้องข้ามรางรถไฟตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนินเล็กๆ
ระวังรถเมล์เด้อ
แล้วก็จะมีรางรถไฟนะครับ รถรุ่นนี้ก็สบายครับ เค แอล อาร์ นี่สามารถรูดได้เลยนะครับ ขี่มาสักพักก็มาเจอฝาท่อนะครับ ก็ลองลูดฝาท่อไปเลยนะครับ บอกได้เลยครับว่าอย่างนิ่งครับ แล้วก็นิ่มด้วย ก็ถือว่าใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ช่วงล่างระยะยุบสูงๆแบบนี้ ขี่ในเมืองแบบกรุงเทพของเราที่มีฝาท่อบ้างหลุมบ้างนี่สบายเลยนะครับ
เลี้ยวซ้ายนะ
เค แอล อาร์ ที่ผมได้มาทดสอบวันนี้ก็ไม่มีกระจกมองหลังนะครับ
เดี๋ยวกระจกหลัง
ทำให้ผมต้องพะวงแล้วก็หันไปมองข้างหลังอยู่บ่อยครั้งนะครับ ดีที่มีอินเตอร์คอมคุยกับพี่มิวตลอดนะครับพี่มิวก็ขี่ตามข้างหลังมาแล้วก็พยายามบอกว่ามีรถแทรกมาหรือว่า
ตรงนี้มาเช้าเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแล้วมันจะเป็นทางตรงอยู่นิดนึงแล้วไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายกลับ รถมันเยอะไปหน่อย
มีรถ จะเข้ามาใกล้ๆนะครับ ทำให้ผมรู้สึกสบายใจขึ้น
ไปไปมารถสูบเดียวขี่มันเหมือนกันเลย แต่ว่าทางไกลน่าจะนี่หน่อย
ติดไฟแดงกันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสตาฟของพวกเรานะครับ หรือที่เรียกกันว่า marshal นะครับ
เดี๋ยวมาเช้าไปก่อน
เขามีกฎว่าขี่ตามได้แต่ห้ามแซง marshal นะครับสำหรับทดสอบในวันนี้ นี่ครับ อยู่ดีๆก็มีฟอร์ซ่าโผล่มานะครับ ดีที่พี่มิวบอกไว้ก่อนนะครับ ผมนี่มองไม่เห็นเลย ก็ตรงนี้ทางตรงนะครับ ก็ลองบิดเอาอัตราเร่งกันสักหน่อยนะครับก็ถือว่าอัตราเร่งดีเลยนะครับสำหรับรถสูบเดียวสูบโตแบบนี้ ก็ถ้าไปขี่ทางลุยน่าจะมันน่าดูเลยครับ ในขี่ทางเรียบก็ได้ประมาณนี้นะครับ
ไฟแดงเลี้ยวซ้ายแล้วเดี๋ยวเขาน่าจะให้วนหนึ่งรอบเลี้ยวสองรอบ เดี๋ยวต้องถ่ายไว้กองเยอะด้วยนะ ขึ้นรถสูงๆหลังยังตรงอีแล้วนะ ใหญ่เลย นั่งกับเยอะ
โอเคครับ ในเมื่อไม่มีทางลุยเราก็ต้องลองลูดคอสะพานแล้วก็ลูดหลุมครับวันนี้ ก็ถือว่าช่วงล่างเอาอยู่มากเลยนะครับ เอาซะผมติดใจเลยครับตอนนี้
ป่าเยอะ เอามาเช้าไปรถเมล์
ก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งสูบลูกโตที่ขี่สนุกมากเลยนะครับ KLR หกห้าศูนย์
ต้องข้ามรางรถไฟก่อน
ก็เป็นอีกรุ่นที่ผมสนใจนะครับถ้าได้ใช้งานในทางลุยบ้าง
เดี๋ยว
แต่ปัจจุบันยังไม่ค่อยได้ลุยนะครับ ก็ต้องพักไว้ก่อน
อืม
ตอนนี้มาแชลเราวนอีกรอบนะครับ ทำให้เราได้มีโอกาสไปทดสอบกันอีกรอบครับ เดี๋ยวรอบนี้เราก็ไปจัดการรูดหลุมแล้วก็ลองอัตราเร่งกันต่อครับ
ตอนนี้แบบรถวิบาก
เรียกได้ว่าขี่ เค แอล อาร์ แล้วนี่ไม่ต้องกลัวคอสะพานเลยนะครับ เจอก็กระโดดใส่ไปเลยนี่ แล้วก็มาลองแรงบิดกันสักหน่อยนะครับ อื้อหือ บิดติดมือดีมากเลยครับ รถสูบเดียว
พนักงานก็หมด
ผ่านด่านคอสะพานมาก็มาเจอด่านรางรถไฟต่อนะครับ
ระวังรถเด้อ รถไฟทางเด้อ
ก็ขี่ขึ้นไปแบบสบายๆครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขี่ตามมาเชลมาสักพักก็ได้เวลาทดสอบช่วงล่างในการรูดฝาท่อนะครับ ก็รูดกันมันเพลินสบายเลยครับ
เดี๋ยววิดีโอผมมาไล่เน้นเสียงให้ขึ้นต้นนะ บ่ได้มาเที่ยวไปบ่ได้ เขาบ่ให้กูแซงเลย โอ้รถมาแถวอะไรนะ ติดครับละ ชอบมา เค แอล อาร์
ก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่เค
เป็นเขาขี่ขึ้นไปลุยได้กันหน้าม่วน
แอลอาร์ เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าอาจจะมีที่ทางให้เราเข้าไปลุยได้ง่ายๆกว่ากรุงเทพแบบนี้นะครับ
สภาพมันอยู่ประมาณนี้ มันนักรถวิบาก อากาศร่ม
เดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่งตามมาแชลกันครับ ก็ขี่ได้ประมาณนี้นะครับ บิดมาไม่ถึงร้อยสักทีนะครับ แต่ถือว่าบิดติดมือมากครับ แล้วก็มีพี่อีกคนนะครับ ทดลองขี่ Versys ก็โหพุ่งแซงมาอย่างง่ายดายเลยนะครับ Versys ตัวใหม่น่าจะแรงติดมือดีแน่ๆเลยครับเนี่ย
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to
สำหรับเจ้า KLR หกห้าศูนย์ ก็ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ประเภท Touring Adventure ของแท้เลยนะครับ การันตีความแกร่งด้วยคุณใช้ดอนคิง คนไทยคนแรกที่ขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลกนะครับ โดยรถคู่ใจของเขานั่นก็คือ KLR หกห้าศูนย์ แต่ว่าเป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็รุ่นนี้ก็มาสานต่อความสำเร็จของรุ่นที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นที่ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะครับโดดเด่นด้วยลักษณะตัวรถที่สูงโปร่งตามสไตล์ Adventure Touring นะครับ ที่พร้อมเดินทางไปกับคุณในทุกเส้นทาง
do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your
แต่อย่างว่านะครับ รถสูบเดียวเขาก็จะโดดเด่นเรื่องช่วงต้นช่วงกลางนะครับ ช่วงปลายเขาก็จะหายไป ก็ถือว่าเป็นรถที่ขี่ลุยนะครับ เน้นลุย แล้วก็เดินทางทางเรียบก็จะเดินทางเรื่อยๆนะครับความเร็วที่ใช้ก็จะอาจจะแค่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้หวือหวาในความเร็วปลายนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็เป็นยางวิบากนะครับ ก็จะเน้นลุยมากกว่า ตอนนี้ก็จบการทดสอบของวันนี้กับเจ้า KLR หกห้าศูนย์ แล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบคันที่สองกันต่อนะครับ มาดูว่าผมจะทดสอบรุ่นอะไรต่อครับ
life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work.
มาดูมุมมองการขับขี่จากพี่มิวกันบ้างนะครับ กับเจ้า Eliminator สี่ร้อย ครับ สำหรับเจ้ารถ Eliminator สี่ร้อย นะครับ ก็มีการออกแบบเป็นรถสไตล์ Cruiser ย้อนยุคนะครับ แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาพร้อมกับระบบไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี รอบคันนะครับ เรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอล แอล ซี ดี ถังน้ำมันทรงหยดน้ำความจุ สิบสาม ลิตร บวกกับเฟรมโครงเหล็กกล้าที่ได้รับการออกแบบมาจาก Ninja สี่ร้อย ผสมผสานการออกแบบแบบ Long and Low ที่มี Geometry ที่ทำให้รู้สึกว่าเบาสบายเวลาขับขี่นะครับ ด้านขุมพลังเครื่องยนต์จะเป็นพื้นฐานเดียวกับ Ninja สี่ร้อย นะครับ คือเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังสูงสุดที่ สี่สิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบ และแรงบิดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ แปดพัน รอบ ถือว่าให้ความเร็วมาได้ดีในโมเดลพิกัดนี้ครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นโช้คแบบ telescopic ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนโช้คหลังจะเป็นโช้ค strut สปริงคู่นะครับ สามารถปรับระดับได้ ส่วนดิสเบรกหน้าเดี่ยวขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร และดิสเบรกหลังเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรครับ ยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบแปด และล้อหลังขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบหก ครับ
Towards a prime. Surround yourself with open minds. People can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a
ก็หลังจากขี่ออกมาจากศูนย์นะครับ เราก็ลองบิดเล่นกันนิดหน่อยนะครับ พี่มิวบอกว่าตัว Eliminator สี่ร้อย นี่เครื่องค่อนข้าง smooth แล้วก็ดึงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถสไตล์สองสูบนะครับ ก็ไม่ได้ดึงแรงแล้วก็ดึงหนักเหมือนรถสูบเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าลื่นๆแล้วก็มาเรื่อยๆเลยครับ
Take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure
ส่วนสำหรับตัวช่วงล่างของรถก็พี่มิวบอกว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ เมื่อเทียบกับ Rebel นะครับ ในส่วนของโช้คหลัง ก็เป็นโช้คหลังที่น่าจะทำมุมต่างกับ Rebel นิดหน่อยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวของล้อนะครับ ตัว Kawasaki ให้ล้อหน้าเป็นล้อ สิบแปด นิ้ว ขนาดยางใหญ่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ล้อหลังขนาด สิบหก นิ้ว ขนาดยางใหญ่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เวลาขี่แล้วก็ให้ความรู้สึกมั่นคงในการขับขี่ด้วยความเร็วสูงและความเร็วต่ำนะครับ
It out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
They don't wanna see me make it, they don't wanna
ในส่วนของเครื่องยนต์ก็อย่างที่กล่าวมาตอนแรกนะครับว่าโมเดลนี้ออกแบบพื้นฐานเครื่องยนต์มาตัวเดียวกับ Ninja สี่ร้อย นะครับ พอขับขี่แล้ว feeling ความเป็นรถสปอร์ตในคราบของรถ cruiser ก็ถือว่าเป็นรถที่ทำความเร็วและก็ขี่ได้สนุกอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ
See me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop.
สำหรับ feeling ท่านั่งการขับขี่ของเจ้า Eliminator สี่ร้อย นะครับ ท่านั่งการขับขี่ด้วยความยาวระหว่างแฮนด์กับเบาะผู้ขับขี่ที่ไม่ห่างกันมากจนเกินไป พักเท้าอยู่ตำแหน่งที่พอดีนะครับ ทำให้นั่งแล้วรู้สึกว่าหลังตรงสบายไม่งอเข่า บวกกับระยะแฮนด์ที่ไม่กว้างมากนะครับ ทำให้ตำแหน่งการวางแขนเป็นธรรมชาติ ความสูงเบาะรู้สึกได้ว่าพอดีนะครับ นั่งค่อมแล้วขาไม่ลอยจนเกินไป สำหรับคนที่มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แบบพี่มิวก็ถือว่าขี่ได้อย่างสบายนะครับ
I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down.
เดี๋ยวเราก็ไปขี่กันต่อที่รอบที่สองครับ มาดูคันข้างหน้านะครับ พี่เนทของเราขี่เจ้า KLR หกห้าศูนย์ นำไปแล้ว
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
สำหรับเจ้า Eliminator สี่ร้อย ก็ถือว่าเป็นรถที่กลมกล่อมกำลังดีนะครับ กำลังเครื่องยนต์พอมีนะครับ คันก็กำลังดีด้วยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ใช้ขี่ได้ทั้งในเมืองแล้วก็ออกทริปท่องเที่ยวนะครับ ใครที่สนใจรถสไตล์นี้ทรงนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีอีกหนึ่งคันนะครับ
Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be.
ขี่มาสักพักก็แก๊งสปอร์ตข้างหลังเริ่ม อยากบิดแล้วนะครับ ก็อยู่ดีๆก็มีรถสปอร์ตแซงพี่มิวไปถึงสองคันนะครับ ก็คือ แซด เก้าร้อย แล้วก็ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ ดูรวมๆแล้วก็ cruiser รุ่นนี้ออกมาได้ตอบโจทย์ทั้งในย่านความเร็วแล้วก็ช่วงล่างนะครับ ท่านั่งการขับขี่และเทคโนโลยีต่างๆก็กำลังลงตัวนะครับ ซึ่งถือว่า ก็คุ้มค่าในพิกัดนี้นะครับ หากใครสนใจดูรถสไตล์เท่ๆแบบนี้ก็ สามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมตัวแทนจำหน่ายของ Kawasaki ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ก็จบไปกับคันแรกในการทดสอบของผมแล้วก็พี่มิวนะครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับว่าเราจะทดสอบรุ่นไหนกันต่อนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วมาดูต่อว่าคลิปหน้าเราจะขี่รถรุ่นไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ